สวัสดีครับ วันนี้ร้านเพื่อนกันคอมพิวเตอร์ แล้วก็เพื่อนกันคอมพิวเตอร์ Channel นะครับ ผมรักเพื่อนกันนะครับ เป็นช่างนะครับ ประจำร้านแล้วก็ผู้ที่เป็นแอดมินของช่องเพื่อนกันคอมพิวเตอร์ด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอคอนเทนต์อะไรนั้นนะครับ ตามไปดูกันนะครับ แต่ก่อนที่จะดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อจะได้รับดูคอนเทนต์เกี่ยวกับ IT นะครับ สาระเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับที่จะมานำเสนอกันนะครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการตรวจเช็ค power supply นะครับ power supply ที่ผมวางไว้อยู่บนโต๊ะนี่อยู่ประมาณสัก 3-4 ตัวนะครับจุดอุปกรณ์เช็คอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับมิเตอร์วัดไฟนะครับ เป็นมิเตอร์แบบอนาล็อกนะครับดิจิตอลนั่นแหละมันเป็นดิจิตอลแต่ว่าต้องใช้แบบกึ่งอนาล็อกนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ครับลวดเล็กๆสำหรับในการตรวจเช็คขั้วสวิตช์ของUPS ไอ้ power supply ไม่ใช่ UPS นะครับ หรือภาษาที่เขาเรียกกันทั่วไปว่า PSU นั่นเองนะครับ เดี๋ยวก็บอกว่า PSU กับ power supply มันอันเดียวกันไหมนะอันเดียวกันนะครับนี่อันนี้คือจะเป็นรถเล็กๆนะครับ ที่ผมทำไว้นะกล้องมองเห็นไหมโอเคนี่ครับ power supply เนี่ยจะมีอาการแต่ละอาการที่แตกต่างกัน บางตัวนะครับ <coughs> ไม่ติดเลยนะครับ ก็ไฟไม่เข้าเลยไม่พัดลมไม่ทำงานเลยนะครับ หรือบางตัวเนี่ยไฟเข้าแต่ว่าไฟที่จะไปเลี้ยงหรือว่าเอาไปใช้ในการจ่ายในจุดต่างๆของคอมพิวเตอร์เรานะครับ มันไม่พอนะมันไม่เพียงพอ มันไม่เพียงพอยังไงนะครับ ก็คือ <coughs> จุดของสายขั้วไฟเนี่ยของ power supply เนี่ยนะครับ มันจะมีดำแดงแล้วก็ดำเหลืองนะครับดำแดงคือไฟยังไงนะครับดำแดงคือไฟ 5 โวลต์นะครับ ส่วนดำเหลืองเนี่ยจะไฟ 12 โวลต์นะครับ ไฟ 12 โวลต์สำคัญสำหรับเอาไปหล่อเลี้ยงตัวพวกฮาร์ดดิสก์แล้วก็พวกจุดจ่ายไฟเกี่ยวกับพวก CD-ROM อะไรต่างๆ ซึ่งใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ <coughs> แล้วก็ขั้วนี้จะเป็นนะครับเขาเรียกว่า 24 พินนะครับ ของที่เสียบเข้าตัวไฟเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็ไฟจุดหนึ่งเขาเรียกว่าไฟเลี้ยงตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยง CPU นะครับดูใกล้ๆเลยนะครับ อันนี้คือไฟเลี้ยง ตัว CPU อันนี้คือเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับ 24 พินนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเช็คกันนะครับ เพื่อจะไม่ต้องเสียเวลามากมายนักนะครับ วิธีเช็คว่า power supply เนี่ยเสียหรือไม่เสียยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิธีการเช็คนะครับ กล้องดูใกล้ๆเลยนะครับ วิธีการเช็ค นะครับ เอาตัว 24 พินนะครับของตัว นี้ขึ้นมานะครับ สังเกตดูตรงที่เป็น สวิตช์นะครับ ก็เรียกว่าสวิตช์ไฟที่ขั้วสวิตช์ไฟนะครับ ตรงเป็นดำเขียวนะครับ ดำเขียวอันนี้ผมชี้อยู่นะครับ เห็นไหมครับ กล้องโฟกัสถึงไหม นะครับ ดำกับเขียวนะครับ อันนี้คือจุดสวิตช์มันนะครับ ให้จำไว้เลยนะครับ ดำเขียว หรือว่าถ้าเกิดว่าเราไปเจอ power ที่เป็นดำทั้งหมดให้นับเป็น สายไฟเส้นที่ 3 แล้วก็เส้นที่ 4 นะครับ เพื่อที่จะเช็คสวิตช์ไฟนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ย power เนี่ยยังปกติเปล่าๆเลยนะครับ เพราะว่าไม่มีไฟอะไรที่จะตรวจเช็คได้ พร้อมกับลวดที่ผมเตรียมไว้นะครับ นี่เป็นลวดที่หักนะครับ เป็นตัว U อยู่นะครับ เป็นตัว U เนี่ยเอาไว้เสียบเข้ากับจุดนี้เลยนะครับ จุดของ ดำนะฮะเขาเรียกว่าดำเขียวเนี่ยนะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลย แล้วคราวนี้เราก็มาเช็คนะครับ ก็เตรียมสายไฟ AC นะครับสายไฟ AC ที่ไว้สำหรับ ใช้คอมพิวเตอร์แล้วนี่แหละครับ เอาสายไฟ AC นะครับ เสียบไปที่นะครับแจ็คก็ดีของเราเลย ครับ แล้วเราก็มาดูกันว่าพัดลมไม่หมุนนะครับ พัดลมไม่หมุนนะครับพอเสียบแล้วพัดลมไม่หมุนครับ นิ่งสนิทนะครับ อันนี้คือเสีย 100% นะครับ เพราะว่าเราเช็คขั้วไฟผ่านสวิตช์แล้วนะครับ อันนี้ชัดเจนเลยนะครับ ไม่ต้องใช้มิเตอร์หรืออะไรวัดเลยนะครับ คือพัดลมไม่หมุนไม่ทำงานแล้วนะครับ นะครับ ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ชัดเจนเลยครับว่าอันนี้คือเสีย 100% นะครับ เอาละครับ จบไป1เคส1อาการนะครับ ของการเช็ค power supply นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้กันนะครับ <coughs> ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ เช็คเหมือนเดิมนะครับ ตัวต่อไป เช็คเหมือนเดิมนะครับ ก็มาดูที่ขั้วไฟเช่นเดิมนะครับ ดำเขียวนะครับเช่นเดิมเสียบเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เสียบ แจ็คสาย AC นะครับสาย power supply ซึ่ง เสียบแล้วนะครับ สักครู่นะครับ เสียบใหม่อีกรอบหนึ่ง อันนี้คือเสียงพัดลมหมุนนะครับ เสียงพัดลมหมุนนะครับอันนี้คือมีไฟนะครับยังสามารถที่จะ เหมือนจะใช้งานได้อยู่นะครับแต่คราวนี้ เราลองมาเช็คดูว่าไฟเนี่ย จ่ายไฟที่ สามารถใช้งานได้ไหมนะครับ แล้วก็เอาตัวมิเตอร์ไฟนะครับมาวัดกันเลย บิดมิเตอร์ไปที่นะครับ AC อยู่ที่ 20 นะครับ เห็นไหมครับ AC 20 เห็นนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาขั้วนะครับไอตัวตรวจไอก็เรียกว่าอะไรนะ ตัววัดเนี่ยนะครับมาจิ้มเข้าใน นะครับเหลืองดำนะครับเพื่อจะเช็คว่าไฟมา 12 โวลต์ไหมนะครับ อย่างเคสกรณีนี้เนี่ยไฟมา 12 โวลต์จริงครับ แต่ นะครับเราก็ดูกันว่า 12 โวลต์ของเขาอ่ะ มันไม่เต็มนะครับ มันมา 12 โวลต์บ้างนะครับ 11 โวลต์บ้างนะครับ สังเกตดูตัวเลขที่วิ่งอยู่นะครับมันจะไม่มีความนิ่งเลยนะครับมันจะขึ้นขึ้นลงลงนะครับ อย่างบางเคสเนี่ยมันก็จะอยู่ 11 โวลต์นะครับซึ่งมันไม่เพียงพอกับการ จ่ายไปเลี้ยงตัวคอมพิวเตอร์เรานะครับ อย่างอันนี้เนี่ยเหมือนจะใกล้เคียงได้แต่บางครั้งนะครับบางกรณีเนี่ยมันก็จะหล่นลงไปที่ 11 โวลต์นะครับ อันนี้เนี่ย การใช้งานเนี่ยรับรองว่าเสียบเข้าไปที่ฮาร์ดดิสก์นะครับ ฮาร์ดดิสก์ไม่ทำงานแน่นอนนะครับก็ ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ อย่างบางกรณีเนี่ยถ้าไฟไม่นิ่งปั๊บเขาจะหล่นไปประมาณสัก 11 โวลต์แต่ตอนนี้มัน 12.6 12.7 ซึ่ง มันมีความผิดปกตินะครับ อันนี้คือผิดปกติแน่นอนเราจะไม่สามารถเอาไปใช้กับคอมพิวเตอร์เราได้นะครับ โอเคนะครับบวกกับเสียงพัดลมที่ดังนะครับพัดลมที่ดังนะครับพัดลมของ ตัวนี้ดังมากเริ่มเบา นี่คือความไม่สมบูรณ์ในการใช้งานนะครับสาเหตุนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นบ้างสิ มันจะมีหลายสาเหตุในการที่ power supply เราจะมีปัญหานะครับ เรามาลองดูตัวนี้กันนะครับ เช่นเดิมนะครับ เอา 24 พินมาไล่เช็คเลยนะครับ นะฮะก็ไปที่ดำเขียวนะครับ ช่อง 3 ช่องที่ 4 รูที่ 3 รูที่ 4 จากด้านที่เป็นดำเขียวนะครับ พร้อมกับเสียบสาย AC นะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับพัดลมทำงานนะครับพัดลมหมุนนี่ดูพัดลมนะครับพัดลมหมุนอยู่ นะครับพัดลมหมุนแล้วก็นี้ต่อเรียบร้อยแล้ว ต่อมาแล้วเรียบร้อยแล้ว คราวนี้เรามาดูกำลังไฟที่เขาที่จะสามารถใช้งานได้ไหมนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เช่นเดียวกับเมื่อตะครู่นี้นะครับ ก็คือ 12 โวลต์.7 นะครับ .9 นะครับ เกือบ 13 โวลต์ ซึ่งไฟมันผิดปกติครับ มัน over นะฮะ มัน over มากเลยครับ มันเกินนะครับ มันไม่ใช่ไฟที่จะเอาไปใช้กับคอมพิวเตอร์ได้ นะครับ มันคือความผิดปกติในการแปลงค่าไฟนะครับ 5 โวลต์ก็เช่นกันนะ แต่ 5 โวลต์ยังพอได้ แต่ 12 โวลต์เนี่ยไม่ไหวเลยนะครับ ตัวนี้ นะฮะ อันนี้คือหนักเลยนะครับ 13 โวลต์นะครับ กล้องเห็นนะครับ 13 โวลต์ ซึ่ง 13 โวลต์นี่รู้สึกว่า รับรองว่ามันมีความผิดปกติยังไงใส่ฮาร์ดดิสก์เข้าไปในคอมเข้าไปแล้วก็จะไม่สามารถที่จะ ใช้งานได้เลย และอีกอย่างหนึ่งคือ ไฟมีไฟรั่วนะครับ ไฟรั่วนี้ทั้งที่เรา ลงสายกาวไว้แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับนะฮะวิธีเช็คไฟรั่วนะครับ แค่เอาไอ้ตัวไขควงวัดไฟมาแตะที่ตัว power เนี่ย เราจะเห็นเลยนะครับว่าไฟมันแดงอยู่นะครับ อันนี้คือไฟรั่วนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งของ power ตัวนี้นะเมื่อกี้พัดลมไม่เกือบไม่หมุนนะครับ พัดลมจะไม่หมุน พัดลมจะแบบ โอเค อันนี้ไฟรั่วนะครับ ทั้งที่ปลั๊กไฟที่เราใช้เสียบเนี่ยมีสายกราวอะไรเรียบร้อยนะครับ ชัดเจนนะครับว่าไฟ 13 โวลต์กว่าเนี่ยเขาผิดปกตินะครับ ยังไงใส่เข้าไปนี่ คอมก็จะไม่สามารถทำงานได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ลองมาดูอีกตัวสิครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ตัวสุดท้ายเป็นยังไงนะครับ เช็คเช่นเดียวกัน เช็คเหมือนเดิมนะครับ ต่อสายสวิตช์เข้าไปที่ขั้ว เสร็จแล้วก็เอาสาย AC นะครับไปเสียบ ไฟ อันนี้คือทำงานนะครับไฟพัดลมหมุนนะครับ พัดลมหมุนแล้วก็ลองมาเช็คจำนวน ไฟที่เข้ามา ที่สามารถใช้งานได้ไหม นะครับอันนี้คือไฟใช้งานไม่ได้นะครับส่วนใหญ่ผมจะเจอ power ที่ขนาดไฟฟ้าเกินนะครับไฟที่ไปจ่ายไปเลี้ยงนะครับ 12.8 นะครับไม่ไหวแล้วนะครับ ขออนุญาตเอามิเตอร์อีกตัวหนึ่งมาวัดนะครับเพื่อจะได้ดูกันว่า มิเตอร์ตัวที่เอามาวัดตัวนี้นะครับจัดไฟได้อยู่ที่11 โวลต์.9 นะครับจะไม่สามารถเพียงพอต่อการ ใช้งานเลยนะครับไม่สามารถเอาไปใช้กับคอมพิวเตอร์ได้นะครับอันนี้จะใช้มิเตอร์อีกตัวหนึ่งวัดนะครับ ปริมาณในการจ่ายไฟต่างๆเนี่ยนะครับตัวมิเตอร์เองก็อาจจะวัดไฟอาจจะหาความ อาจจะไม่ชัวร์นะครับก็ต้องหาสัก2ตัวเพื่อ test นะครับเปรียบเทียบกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ ชัดเจนส่วนตัวนี้ไฟรั่วเหมือนกันนะครับไฟรั่วเหมือนกัน ขนาดมีสายดินก็ยังมีไฟรั่วนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นวิธีการ เช็ค power supply แบบ ง่ายๆนะครับแบบคร่าวๆนะครับก็คือ เชื่อมต่อจากตัว ด้วยลวดนะครับนี่ลวดเล็กๆนะครับเสียบตรงที่ขั้วสวิตช์นะครับจำไว้ว่าขั้วสวิตช์เนี่ยให้ดูสายที่ตัว เขาเรียกว่าสายเลี้ยงเมนบอร์ดนะครับเขาเรียกสายเมนเลี้ยงเมนบอร์ดเนี่ยขั้ว 24 pin นะครับ จะมีตำแหน่งไฟขั้วที่ 3 กับ 4 นะครับคือเขียวกับดำนะครับเราใช้เป็นลวดตัว U ตัวนี้เสียบเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ มีมิเตอร์วัดไฟไว้สักนิดนึงนะครับเช็คปริมาณในการที่ว่าไฟมันวิ่งเท่าไหร่แต่สำหรับคนที่เป็นไม่มีมิเตอร์วัดไฟก็ให้ดูว่าพัดลมหมุนไหมนะครับ พัดลมหมุนไหมแล้วก็ แค่นั้นเองถ้าไม่มีมิเตอร์วัดไฟก็แค่ดูว่าพัดลมมันหมุนไม่หมุนเท่านั้นเองนะครับ ถ้าหากมีมิเตอร์วัดไฟก็จะดีขึ้นนะครับแล้วก็ไขควงวัดไฟนะครับที่มีอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งในต้องการเช็คว่าไฟรั่วไหมนะครับเพราะว่า power supply ที่มีไฟรั่วก็จะมีผลต่อเมนบอร์ดแล้วก็มีผลต่อพวกฐาน BIOS นะครับ ส่งผลต่อการทำงานของคอมพิวเตอร์เรานะครับ เพราะเวลาบางครั้งเนี่ยเราจะคิดว่า power supply เนี่ยทั่วๆไปมันใช้ได้นะครับแต่อายุการใช้งานมันจะนานแค่ไหนนั้นก็อยู่ที่ว่าคุณภาพของแต่ละชนิดและก็แต่ละรุ่นนะครับมีทั้งวัตต์ธรรมดาวัตต์ไม่เต็มนะครับแล้วก็วัตต์เต็มนะครับหรือว่าเขาเรียกว่า 80 พัทนั่นเองนะครับ โอเคนะครับ วิธีการเช็ค power supply แบบง่ายๆแล้วก็แบบ ไม่ต้องซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ แล้วก็คลิปต่อไปนะครับผมจะมาบอกวิธี ปัญหาของคอมพิวเตอร์ที่เกี่ยวกับไฟฟ้าดีกว่านะครับ เกี่ยวกับไฟฟ้าทำไมเราต้องมีปัญหาเรื่องการซ่อมบ่อยๆ แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับ ทำไม คอมมันเสียบ่อย หรือว่าปัญหาที่มันไม่ควรจะเกิดก็เกิดบ่อยกับคอมพิวเตอร์ บางบ้านเนี่ยอยู่ใกล้กันแต่ไม่เป็นนะครับ บางเครื่องที่สเปคเดียวกันรุ่นเดียวกันไม่เป็นแต่ทำไมเครื่องนี้เป็นนะครับ ปัญหาเกิดมาจากอะไรกับไฟฟ้า ที่บ้านเรานะครับนะ แล้วก็ <coughs> รายละเอียดที่วิธีการเช็คหรือว่าการแก้ปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปต่อไป คลิปนี้นะครับ เทคนิคในการเช็ค power supply นะครับ ของคอมพิวเตอร์เรานะครับสำคัญแค่ไหนนะครับสำคัญกับคอมพิวเตอร์เราแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราก็ ลากันไปก่อนด้วย นะครับ คลิปนี้นะครับลาก่อนแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทาง ช่องด้วยนะครับ แล้วก็ ผมนะครับรักนะฮะเพื่อนหรือไตรรักบุญนิยมนะครับ รักเพื่อนกันนะครับ เราก็จะมีอะไรที่มาแนะนำแล้วก็มาบอกกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ไม่ห่วงวิชานะครับ บอกกันเรื่อยๆนะครับ อันไหนที่ทำได้ก็ทำอันไหนที่ซ่อมไม่ได้ก็ยกมาหาช่างก็จะดีกว่านะครับ เพราะว่าบางครั้งในการดู YouTube เยอะๆเนี่ย YouTube ก็ มีทั้งผลดีผลเสียนะครับ ดูแล้วก็พิจารณาให้ชัดเจนก่อนว่าเราควรจะซ่อมเองไหม หรือลองการดูให้เป็นความรู้ไว้นะครับ มันก็จะช่วยเราอีกทางหนึ่งลดหนักเป็นเบากับพวกอุปกรณ์ไอทีของเรานะครับ โอเคครับผมลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ